สืบเนื่องจากการที่ผมไปยื่นตรวจสอบพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณจากกรณีคลิปหลุดนะครับ ที่ปปช.และกกต.วันนี้ผมจึงมายื่นกับปปง.เพื่อให้คณะกรรมการปปง.เนี่ยได้ไต่สวน และก็ตรวจสอบดำเนินคดีกับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ซึ่งในฐานะ อดีตรอง นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ และเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ ในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ น่าจะมีการกระทำความผิด ตามพรบ.การป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพ.ศ. 2542 มาตรา 3 ซึ่งประกอบด้วย บุคคลในคลิปเนี่ยนอกจากพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณแล้วเนี่ยก็ยังมีนายโอ และ นายป๊อด ซึ่งมีการกล่าวถึงในคลิปทั้งหมดเนี่ยรวมกันที่เห็นแล้วมี4คลิปแต่ที่โยงกันเรื่องว่ามีการ เรียกเงินจากนายโอเนี่ยซึ่งเป็นเงินที่มองแล้วว่ามันไม่เป็นมูลหนี้ทางกฎหมาย ซึ่งคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1246/2510 เนี่ยมองว่าการที่เรียกเนี่ย คือคำพิพากษาฎีกาบอกว่าถึงเรียกก็มีความผิดถึงยังไม่ได้รับเนี่ยก็ยังมีความผิดแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย และเป็นสสบัญชีรายชื่อถือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐตามกฎหมาย ต้องยึดถือประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน มากกว่าประโยชน์ส่วนตนแต่วันนี้เมื่อมีการกระทำลักษณะดังกล่าวเนี่ยผมมองว่านี่คือการรับเรียกรับ มันเกินกว่าธรรมจรรยาที่กฎหมายกำหนดว่าห้ามรับเกิน 3,000 คือในหลักของกฎหมายเนี่ย แล้วมันไปสอดคล้องกับ ข้อบังคับของพรรคพลังประชารัฐว่าจะไม่ขอไม่เรียกไม่รับ คือเมื่อคนเป็นหัวหน้าพรรคกระทำความผิดเขาเรียกไม่ขอไม่เรียกไม่รับแต่วันนี้กลับทำน่าจะตรงกันข้าม สิ่งเหล่านี้นะครับผมจึงมองว่า วันนี้เราต้องมีการตรวจสอบเพื่อให้เกิดความโปร่งใสถ้าคนอ่านกฎหมายไม่รู้ดูกฎหมายไม่เข้าใจเขาไม่ทราบหรอกว่าเอ้ยอันเรื่องนี้ที่คลิปออกมาเนี่ยไม่มีความผิดหรอก เฮ้ยน่าจะมันเรื่องธรรมดาการเมืองอะพูดกัน วันนี้มันไม่ธรรมดาถ้าคนอ่านกฎหมายรู้ดูกฎหมายเข้าใจนะครับและรู้ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินแบบพวกผมเนี่ยแหละ ผมได้เคยเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรี และก็เป็นโฆษกกระทรวงมา2กระทรวงทั้งพัฒนาสังคมและก็กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย แล้วก็เป็นผู้แทนราษฎรและทำการตรวจสอบมาตลอดและอดีตเคยเป็นรองประธานกรรมาธิการปปช.คนที่1ในสภาผู้แทนราษฎรมาแล้วในปีช่วงปีก็เรียกปี 45นะครับโทษนะปี 54ถึงปี 57เนี่ย ก็ดำเนินการตรวจสอบอย่างนี้ วันนี้นะครับการที่ มีคลิปจากมีการพูดคุยระหว่าง เสียงคล้ายพลเอกประวิตรกับไอโอเนี่ย ซึ่งจากในคลิปนะครับว่ามีการเรียกเงินเนี่ย รวมถึง เสียงที่มีการยืนยันจากคลิปที่3เนี่ย ว่ามีการพูดคุยระหว่างพลเอกประวิตรกับนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทย 41 ซึ่งท่านออกมายอมรับอย่างลูกผู้ชายแล้วว่าเป็นเสียงท่านจริงนำไปรายงานสมัย พลเอกประวิตรนั้นดำรงตำแหน่งรองนายกดูแลความมั่นคงและกำกับกระทรวงมหาดไทย แต่ในลักษณะที่การพูดคุยเป็นลักษณะการ ขอคน คือชื่อ นายขจร ผมก็ไปตรวจสอบในกระทรวงมหาดไทยว่านายขจรเป็นใครก็พบว่านายขจรเนี่ย เป็นอธิบดีกรม การส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่น นายขจรยังดำรงตำแหน่งอยู่ปัจจุบันนี้ครับไปดูเลยครับ ตัวละครที่พูดถึงว่า ป๊อดก็ขอ ผมก็ขอ นายขจรเนี่ย นี่คือลักษณะ ในการกระทำที่เรียกว่า ขอคน แล้วจะไปดูแลเรื่องของงบ มันเข้าข่ายไม่ชอบโดยกฎหมาย ลักษณะง่ายๆเลยคนเป็นรองนายกรัฐมนตรีน่ะมีที่ไหนไปของงบจากปลัด กระทรวงมหาดไทย 41 ตามความเป็นจริงปลัดกระทรวงมหาดไทยคิดแบบชาวบ้านเลย ต้องมาของบจากรองนายกรัฐมนตรีงบนั้นเป็นงบอะไรผมถามว่างบที่จะเข้าไปดำเนินการน่าจะเป็นเงินทอนใช่หรือไม่ แล้วขอคนไปบริหารจะไปดูแลเรื่องงบแล้วบอกขจรมันพูดง่ายเนี่ย คือจริงนายขจรเนี่ยผมไปดูแล้วคือเป็นอธิบดี กรมสำคัญกรมหนึ่งในกระทรวงมหาดไทยปัจจุบันยังดำรงตำแหน่งอยู่และกรมนี้มีงบประมาณมากของในกระทรวงไทยเลย และวันนี้ผมไปดูระเบียบการบริหารราชการแผ่นดินอำนาจในการที่จะไปแต่งตั้งคนที่ปลัด กระทรวงมหาดไทยคุณสุทธิพงษ์จุลเจริญบอกว่าไปรายงานแล้วท่านก็จะเอาเข้าครม.นั้นนี่คือพูดความจริงที่ผมบอกพูดครึ่งเดียว เพราะความเป็นจริงแล้วคนที่มีอำนาจในการแต่งตั้ง 41 ในกระทรวงมหาดไทยคือปลัดกระทรวงมหาดไทย 41 คือนายสุทธิพงศ์กับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยตามข้อหารือ เคยมีเรื่อง เขาเรียกมีการสอบถามหารือกับกฤษฎีกา และกพ.มาแล้ว เรื่องนี้ผมบอกว่าผมย้ำอีกครั้งหนึ่งไปถามเลขากฤษฎีกาเถอะ ไปถามเลขากพ.ว่ามีหนังสือหารือจริงหรือไม่ว่าอำนาจในการแต่งตั้งเนี่ยเป็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและปลัดกระทรวงมหาดไทยรองนายกไม่เกี่ยวข้องไม่มีอำนาจไม่เช่นนั้นจะมีเหมือนกับกระทรวงหนึ่งมีเจ้ากระทรวงสองคนเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นการกระทำพฤติกรรมของ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่คลิปที่นายสุทธิพงษ์จุลเจริญยืนยันว่าเป็นเสียงของตัวเองเนี่ย จากที่ต้องขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งกับผู้สื่อข่าว แล้วก็ นายสุทธิพงศ์ที่ออกมายืนยันเรื่องนี้นี่คือสิ่งที่เป็นประโยชน์กับประชาชนผมจึงต้องเอานำเรื่องนี้มาให้ปปง.ตรวจสอบเส้นทางการเงินทั้งหมดของบุคคลที่เกี่ยวข้อง เพราะว่าจะไปการโยงไปถึงเรื่องที่ผมไปยื่นต่อปปช.และกกต.เพราะยังไง3หน่วยงานนี้ต้องมีการประสานงานในการขอข้อมูลตรวจเส้นทางการเงินตั้งแต่ปี 2558 จนถึงปัจจุบัน ของบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่ผมยืนยันว่า 1 คือพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ 2 นายโอ 3 นายป๊อดนะครับนี่คือสิ่งที่ผมจะต้องดำเนินการเพื่อให้เกิดความเป็นความ ผลประโยชน์ของประชาชน วันนี้นะครับไม่ใช่เรื่องการเมืองไม่ใช่การดิสเครดิตพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณผมยืนยันว่าวันนี้ที่ฝ่ายโฆษกฝ่ายลูกหาบ ไอ้ห้อยไอ้โหนฝั่งพลเอกประวิตรที่ก็มาปกป้องพลเอกประวิตรแบบข้างๆคูๆเนี่ย ว่าเราจะไปดิสเครดิตเรื่องเป็นเรื่องประเด็นการเมืองจะเป็นการ โจมตีกลับเนี่ยไม่ใช่ไม่เรื่องนี้ไม่มีหรอกครับผมยืนยันเลยเป็นเรื่องเมื่อความปรากฏจากคลิปเมื่อก่อนไม่มีความจริงปรากฏเมื่อปรากฏเราก็มีการตรวจสอบมองว่ามันผิดกฎหมาย เรื่องนี้ท่านพี่น้องประชาชนลองคิดดูดีครับว่า พลเอกประวิตรมีอำนาจตั้งแต่ปี58นะครับผ่านมากี่ปีถ้ามีการกระทำลักษณะอย่างนี้ซ้ำๆ เงินจำนวนมหาศาลหรือพฤติกรรมที่เป็นการ เข้าไปน่าจะแทรกแซงแต่งตั้งคนแต่งตั้งงบเนี่ยมันจำนวนขนาดไหน ความเสียหายเกิดขึ้นผลประโยชน์ของประเทศชาติต้องมาก่อนผลประโยชน์ของนักการเมืองนะครับวันนี้ผมไม่มีตำแหน่งอะไรแต่ผมถือว่าผมมาตรวจสอบเพื่อผลประโยชน์สาธารณะ เพื่อผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติเพราะนั้นไม่มีเกมการเมืองใดๆทั้งสิ้น นะครับนี่คือสิ่งที่ผมจะนำมา ตรวจสอบวันนี้ก็ขอเรียนพี่น้องประชาชนว่าวันนี้ไม่มีมวยล้มต้มคนดูครับวันนี้ผมเชื่อว่าหมดยุคสวลากตั้ง แล้วองค์กรอิสระกำลังผลัดใบ ยุคใหม่ยุคประชาธิปไตย กำลังจะเกิดขึ้นวันนี้ผมเชื่อว่าประชาชนเขาคาดหวังกับรัฐบาล จากนักการเมืองไม่ว่าฝ่ายค้าน และที่สำคัญเขาคาดหวังกับพี่น้องสื่อมวลชน และก็คาดหวังกับภาคประชาชนภาคประชาสังคมที่แข็งแรงแบบพวกผมเนี่ยตรวจกัน วันนี้ผมเชื่อว่าอันนี้ไม่มีมวยล้มต้มคนดู ประเภท แหวนแม่นาฬิกาเพื่อนแล้วอธิบายไม่ได้หลายคนกังขาอยู่จนทุกวันนี้จะไม่มีแน่นอนครับยืนยันครับ มีคำถามไหมครับ
ท่านคะอย่างวันนี้เอกสารที่เรานำมาได้มีการไปรื้อดูในช่วง statement ที่สงสัยหรือว่าครอบครองทรัพย์สินอะไรของสามบุคคลที่ท่านร้องไหมคะ
อันนี้ผมไม่ขอเปิดเผยนะครับเพราะว่ายื่นกับปปง.ไปแล้ว แต่ว่าเอกสารเนี่ยผม ถือว่าเราก็รวบรวมมาพอสมควร แต่ขั้นตอนต่อไปคณะกรรมการปปง.เนี่ยมีอำนาจทางกฎหมายตามพรบเขาปี 42 มาตรา 3 เขาต้องเข้าไปตรวจสอบได้หมด เอาว่าถ้าตรวจสอบผมเชื่อว่าตั้งแต่ปี 58 จะได้เห็น นะครับแล้วบุคคลต่างๆที่ใกล้ชิดรวมทั้งบุคคลในคลิปเนี่ยเห็นแน่นอน
ถ้ามองว่าอาจจะมีพฤติการบางอย่างที่เป็นการเอามาฟอกเงินอย่างนี้ไหมคะ
ก็ถ้าเข้าข่ายเขาก็ต้องดำเนินการนะครับ เพราะวันนี้ผมบอกว่าวันนี้ไม่หมดยุคสวลากตั้ง แล้วก็องค์กรอิสระกำลังผลัดใบ เพราะนั้นผมเชื่อว่าวันนี้ องค์กรอิสระต่างๆรวมทั้งหน่วยงานต่างๆต้องทำความจริงให้ปรากฏกับสังคมวันนี้สังคมกำลังจับจ้องมองอยู่
ตั้งแต่ที่ท่านพร้อมพงศ์เดินสายร้องหลายหน่วยงานนะคะมีพลเมืองเพิ่มเติมไหมคะ
ก็มีครับอย่างเรื่องวันนี้เรื่องสภา ว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเนี่ยไปทำงานที่สภาคุ้มกับเงินภาษีไปทำงานเช่นไปโหวตกฎหมายกี่วันไปประชุมกี่วัน เซ็นชื่อไหมหรือมีใบลาไหมยังไงให้ช่วยตรวจหน่อย ซึ่งผมคิดว่าวันพุธนี้ จะมีการไปเดินทางไปที่สภาเพื่อไปยื่นหนังสือสอบถามไปยังประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านอาจารย์วันนอร์นะครับ เพื่อจะขอทราบข้อมูลเหล่านี้ เป็นข้อมูลสาธารณะที่ผมอยากรู้เหมือนกันว่า ท่านเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐท่านปฏิบัติหน้าที่ กี่วัน กฎหมายสำคัญโหวตไหมเพราะที่ผมทราบโหวตนายก2 ครั้งเนี่ยก็ไม่โหวต ใช่ไหมเราเห็นได้ชัดเพราะสื่อมวลชนก็รู้อยู่ว่าโหวตนายกทั้งนายกเศรษฐาหรือนายกอิงเนี่ยก็ไม่ได้โหวต นายกแพทองธารท่านก็ไม่ได้โหวตเพราะฉะนั้นกฎหมายสำคัญวันนี้ผมถามว่าผมอยากให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วยกันว่าพลเอกประวิตรเนี่ยท่านเดินทางไปสภา ที่เราเปิดประชุมสภามาเกือบปีเศษๆเนี่ย ไปเท่าไหร่ ช่วยกันสอบถามผมเองก็จะไปยื่นหนังสือสอบถามเหมือนกันแต่ถ้าลักษณะทำหน้าที่แล้วไม่คุ้มกับเงินภาษีเนี่ยในกระบวนการที่จะยื่นตรวจสอบก็คงจะดำเนินการต่อไปเพราะมันเรื่องจริยธรรมมันมีอยู่นะครับคนเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยก็ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ มีกฎหมายอยู่ มีเรื่องกฎข้อบังคับอยู่เดี๋ยวต้องว่ากัน อันนี้ก็คนร้องมาก็เดี๋ยวจะดำเนินการครับไม่มีมวยล้มหรอกครับและผมเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะสอบฝั่งในพลเอกประวิตรหรือฝั่งที่เป็นพลังประชารัฐนะครับฝ่ายไหนก็ตรวจถ้าคิดว่าประชาชนร้องมาเนี่ย
ทางตัวแทนของปปงที่รับเรื่องวันนี้ค่ะเขาได้บอกไหมคะว่าอาจจะมีการเรียกขอดูเอกสารธนาคารทางการเงินของสามบุคคลที่ท่านกล่าวถึงนะคะ
ผมไม่ทราบเป็นเรื่องระเบียบของเขา อันนี้คือคณะกรรมการปปงเขาต้องเมื่อเราร้องเนี่ยเขาต้องมีการประชุมกัน แล้วเขาก็ต้องอาจจะตั้งทีมงานขึ้นมาตรวจสอบเพราะเวลาใครมาร้องปปงเขาก็ต้องตรวจสอบอยู่แล้วเพราะข้อเท็จจริงเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ เพราะวันนี้เราไปร้องคณะกรรมการปปช.
ร้องกกต.เพราะถึงเวลาเนี่ยปปช.กกต.เขาต้องสอบเส้นทางการเงินเขาก็ต้องถือว่าจะเอาผิดใครเนี่ยเขาต้องมีความชัดเจน เพราะฉะนั้นเขาต้องขอมาที่ปปง.เพราะฉะนั้นผมจึงมายื่นปปง.ให้เขาเลย จะได้ทำงานด้วยความ เขาเรียกว่ารวดเร็วมีประสิทธิภาพ คือไม่ต้องขอผมมายื่นให้ตามขั้นตอน
มองว่าตั้งแต่ปี58ที่รองเขาเป็นรองนายกอะค่ะมีเรื่องเงินที่มันร่ำรวยสูงผิดปกติเนี่ยจนถึงปัจจุบันนี้
ครับ อันนี้ผมไม่ทราบก็ฟังจากที่ นายสุทธิพงษ์จุลเจริญบอกว่าคลิปที่3ที่บอกว่าที่ไปรายงานเนี่ยเป็นของเขาเป็นเสียงเขาจริงคุยกับพลเอกประวิตรไปรายงานเพื่อจะนำรายชื่อ40เข้าครม.แต่ในระเบียบการบริหารราชการแผ่นดินน่ะคุณสุทธิพงษ์เนี่ยแกพูดความจริงครึ่งเดียว ที่ผมก็ชื่นชมว่าท่านกล้าหาญที่บอกมายอมรับคลิปอะว่าเป็นเรื่องจริงเนี่ยแต่จริงๆระเบียบบริหารราชการแผ่นดินคนที่มีอำนาจคือปลัดกระทรวงมหาดไทยกับมท.1เท่านั้นเอง ซึ่งมีระเบียบไปดูหนังสือระเบียบนะครับเพราะกฤษฎีกาเขาเคยวินิจฉัยไว้รวมทั้งเลขากพ.เนี่ยเขาเคยทำหนังสือชี้แจงไปที่ผมทราบนะ ว่าอำนาจนี้เป็นของรัฐมนตรีมหาดไทยกับ ปลัดกระทรวงมหาดไทย41เท่านั้นรองนายกไม่เกี่ยวไม่งั้นการบริหารราชการแผ่นดินที่ผมบอกอะเหมือนกับมีเจ้ากระทรวง2คนนึงไม่ใช่ มันแล้วลักษณะไปจะไปของบเนี่ยผมถามว่าของบหรือขอคนเนี่ยมันได้เหรอ เราคิดง่ายๆเลยว่างบอะไรอะถ้างบปกติเนี่ยคนเป็นปลัดต้องมาของบรองนายกถูกไหมกำกับดูแลเนี่ย แล้วจะไปขอคนเพื่ออะไรเพื่อไปดูเรื่องงบอะไรอะถามว่างบน่าจะมีเรื่องเงินทอนหรือเปล่าถ้าทำตั้งแต่ปี58มาถึงปัจจุบันนี้แล้ววันนี้คุณขจรเนี่ย ยังเป็นอธิบดีกรมปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่นะ ไปดูชื่อดิ เขาบอกขจรเนี่ยในคลิปเขายังบอกขจรเนี่ยเป็นวงสุวรรณด้วยนะ เขาให้พูดกันถึงขนาดนั้น
แล้วแต่ร้องมามีโดนสายปริศนาโทรเบรกบ้างไหมคะท่าน
ก็มีคนโทรมาแปลกๆเยอะ โทรมาบ้างโทรมาแปลกๆโทรมาอะไรเงี้ย แต่ผมก็ไม่สนแล้วครับผมถือว่า นี่แล้วคนบอกจะฟ้องนู่นฟ้องนี่เหมือนที่ฝ่ายทางโน้นอ่ะอย่างเช่น ลูกหาบริ้วล้อทาง บ้านป่าเนี่ยเขาก็ขู่มาอย่างโน้นอย่างนี้ผมบอก ผมมันคนละรุ่นกระดูกคนละเบอร์ นะครับที่จะมาขู่ผมเนี่ยไม่มีทางหรอกผมอะ จะบอกเลยว่าก่อนจะนิ่งอะพี่กลิ้งมาก่อนน้อง คืองานนี้ต้องขออนุญาตกระทรวงทรัพย์นะครับ ท่านตรีเฉลิมชัยศรีอ่อน อาจจะมีการเผาป่าหน่อยแต่ไม่เป็น PM 2.5 แล้วครับ เพราะว่าป่านี้ก็อาจจะสร้างมลภาวะทางการเมืองก็มีการเผากันเพื่อจะให้มันเห็นว่าการเมืองต่อไปจะสะอาดขึ้นเพราะต้องตรวจสอบให้ชัดเอ็กซเรย์กันให้ถูกอ่ะถูกไหม วันนี้ถ้าบ้านเมืองถ้ามีไม่มีพวกเราทำเนี่ยหรือประชาชนทำผมต้องขอบคุณคุณดนัยนะครับ ผมชื่นชมคุณดนัยมาก หมาแก่กับแมวสาวเนี่ยเพราะว่าวันนี้ท่านกล้าหาญ แล้ววันนี้ทางคุณไพบูลย์ก็จะไปฟ้องผมบอกว่าคุณไพบูลย์เนี่ยไม่อ่านเป็นนักกฎหมายอ่านกฎหมายอยู่ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งไม่อ่าน คุณดนัยเนี่ยผมบอกว่าต้องชื่นชมว่าวันนี้เป็นทำหน้าที่สื่อมวลชนปกป้องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนอะไรไม่ถูกก็มาเปิดถูกไหม แต่วันนี้ผมมองว่าคุณไพบูลย์น่ะฝากคุณไปถึงคุณไพบูลย์ไปดูรัฐธรรมนูญมาตรา35ดิ ถูกไหมคำพิพากษาศาลฎีกาไปดูดิ ผมให้ข่าวไปเมื่อวานน่ะไปดูเลยว่า วันนี้รัฐธรรมนูญมาตรา35เขาคุ้มครองสื่อ และประชาชน การบอกว่าออกมาปฏิเสธว่าจะ ออกมาบอกว่าจะฟ้อง50ล้านฟ้องทั้งอาญาทั้งแพ่งเอาประกาศคปคเข้ามาอีก เนี่ยลักษณะความคิดอย่างนี้ผมบอกว่า ถามว่าวันนี้ยึดประโยชน์สาธารณะไหมยึดประโยชน์ประชาชนไหมล่ะผมเชื่อว่าคุณดนัยกับแมวสาวเนี่ยที่ออกรายการเนี่ย ของ เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เนี่ยเขายึดประโยชน์สาธารณะยึดประโยชน์ประชาชนผมก็เหมือนกันยึดประโยชน์สาธารณะยึดประโยชน์ประชาชน ไม่เคยยึดประโยชน์ส่วนตนน่ะ แต่คุณไพบูลย์กำลังปกป้องใครอ่ะกับปกป้อง ในฐานะเลขาเนี่ยวันนี้ผมบอกว่าวันนี้หลักการที่ผมพูดเมื่อวานเนี่ยว่า ก่อนจะไปกล่าวหาคุณดนัย กล่าวหาผมกล่าวหาช่องเก้ากล่าวหารักษาการผอ.เนี่ย รักษาการผอ.ช่องเก้าเนี่ย ไปหาตัวไอ้โม่งอะที่อัดคลิป ไปหาตัวไอ้โม่ง หายเจอก่อน ที่บริวารเป็นพิษ คนคิดทรยศหักหลังลุงเนี่ยไปหาก่อนให้ได้ก่อนหาไม่ได้ผมบอกให้ลาออกเลยคุณไพบูลย์อย่าเป็นเลขาเลยถือว่าไร้ประสิทธิภาพ แม่เป็นนักกฎหมาย ถึงเวลาแล้วหาไม่ได้เลยจะไปโยนบาปให้คนอื่นใช่เรื่องที่ไหนอะนะครับมีคำถามอื่นไหมครับ ไม่มีนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมไปต่อนะครับ ไม่ดีเดี๋ยวไปออกรายการ วันนี้2รายการ
ไปหาอาจารย์วันนอร์สัปดาห์ไหนคะพี่
วันพุธ